มาฟังนิทานเรื่องชาวนากับงูกันครับ เรื่องนี้ให้ข้อคิดที่ดีมากๆเลย
เคยคิดกันไหมครับว่า ความใจดีของเราเนี่ยอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายเราได้ เรื่องมันเริ่มในวันหนึ่งที่หนาวมากๆเลยครับ ชาวนาใจดีคนหนึ่งกำลังเดินฝ่าหิมะกลับบ้าน แล้วเขาก็ไปเจองูตัวหนึ่ง นอนตัวแข็งทื่อเลย ดูเหมือนว่ามันใกล้จะตายเพราะความหนาวแล้ว พอเห็นแบบนั้น ชาวนาก็รู้สึกสงสารเจ้างูมากๆครับ จะปล่อยให้ตายอยู่ตรงนั้นก็ทำใจไม่ได้
เขาเลยค่อยๆ อุ้มงูขึ้นมา แล้วก็เอาซุกไว้ในเสื้อจะได้อุ่นๆ แล้วก็พามันกลับบ้านไปด้วย
พอถึงบ้านปุ๊บ เขาก็เอางูไปวางไว้ข้างๆเตาผิงเลยครับ จะได้อุ่นขึ้นไว
แล้วก็จริงด้วยครับ ไม่นานเจ้างูก็เริ่มขยับตัว เหมือนว่ามันฟื้นแล้ว
ๆ แต่ว่าทันทีที่มันมีแรงนี่แหละครับ มันกลับฉกเข้าที่มือของชาวนาเต็มๆเลย พิษของมันร้ายแรงมากครับ สุดท้ายชาวนาก็ล้มลง แล้วก็เสียชีวิต เห็นไหมครับ นิทานเรื่องนี้กำลังบอกว่า บางทีความใจดีก็ไม่ได้ถูกตอบแทนด้วยความดีเสมอไป มันเกี่ยวกับสันดานหรือนิสัยที่แท้จริงนะครับ คือบางอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนกันไม่ได้จริง บทเรียนสำคัญก็คือ ความเมตตาของเราเนี่ยต้องมาพร้อมกับความรอบคอบด้วยนะครับ สุดท้ายก็เลยเกิดคำถามครับว่า การใจดีโดยไม่ไตร่ตรองเลยเนี่ย มันคือความเสี่ยงหรือเปล่า